การเป็นพ่อแม่คนสมัยนี้เพื่อให้มีคุณภาพนะคะครูเพิ่งพูดไปว่าพอเราได้ยินคำว่าคุณภาพแล้วครูขนลุกเอาเป็นว่าครูใช้คำว่าคุณภาพชีวิตให้เขามีความสุขด้วยมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิตนะคะแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์นะคะในสังคมได้อย่างปกติร่มเย็นไม่จำเป็นต้องตะเกียกตะกายดิ้นรนเพื่อให้เขานั้นขึ้นไปอยู่บนยอดพีระมิดเขาไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าลูกข้างบ้านเก่งกว่าลูกอาเจก ญาติพี่น้องเขาไม่จำเป็นต้องเหนือทุกคน เขาอาจจะเก่งในแบบของเขาแล้วเขาก็จะยอมรับในความสามารถของคนอื่นที่เก่งในแบบของตัวเองทุกคนควรจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเต็มแล้วเราเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วนะเราเป็นที่รักนะคะเด็กทุกคนควรจะรู้สึกเป็นที่รักเป็นที่รักของพ่อแม่ไม่ว่าตัวเองจะสอบได้คะแนนเท่าไหร่ เป็นที่รักของพ่อแม่ไม่ว่าตัวเองจะมีทักษะความสามารถจะขี่ม้าได้ไหมเล่นเปียโนได้ไหมบัลเล่ได้ไหมยิงธนูได้ไหมเขาไม่จำเป็นต้องทำกิจกรรมมากมายเพื่อให้พ่อแม่ประทับใจในตัวเขา พ่อแม่ควรจะรักเขาที่เขาเป็นเขาที่เขาเกิดมาเป็นลูกเป็นของขวัญชิ้นสำคัญไม่ต้องไปให้ลูกมีคุณภาพมากเกินไปนะคะเพราะว่ายุคนี้นะคะเด็กสมัยนี้เป็นโรคเครียดเยอะมากเด็กบางคนเข้าหาธรรมะตั้งแต่อายุวัยรุ่นน่ะงงว่าทำไมเข้าหาธรรมะกันเร็วจังรุ่นครูเนี่ยเวลาได้ยินคำว่าธรรมะสมัยครูนะได้ยินคำว่าธรรมะในส่วนใหญ่จะเรานึกถึงคนแก่เนาะโอ้คนอายุเยอะแล้วเข้าวัดเข้าวาแต่เดี๋ยวนี้นะเด็กวัยรุ่นอายุน้อยๆเนี่ยเข้าวัดกันหมดแล้วเยอะนะฟังธรรมกันเยอะเรื่องของเรื่องคือ เขาทุกข์ค่ะ เขามีความทุกข์บางคนอยากนิพพานบางคนบอกหนูไม่อยากเกิดอีกแล้วชาตินี้หนูจะไม่เกิดอีกแล้วหนูแล้วก็หนูจะไม่มีลูกด้วยสังเกตนะที่เด็กสมัยนี้มันไม่อยากมีลูกเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง หลายคนนะบางคนบอกว่าก็ใช่สิมันดูแลตัวเองไม่ได้นี่มันเอาตัวยังไม่รอดเลยมันเลยไม่อยากมีลูกไม่ใช่ค่ะ เขารู้สึกว่าการเกิดมามันเป็นทุกข์เขาจึงไม่อยากให้ลูกเขาไม่อยากให้มนุษย์อื่นน่ะมนุษย์คนอื่นไม่อยากส่งต่อความทุกข์ให้ลูกของเขาอีกเพราะเขารู้สึกว่าการเกิดมามันเป็นทุกข์นั่นน่ะสิทำไมเราได้ยินคำนี้บ่อยสังเกตไหมว่าเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาแล้วเป็นทุกข์อะไรมนุษย์เราเป็นก้อนทุกข์อะไรเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะครูจะไม่ไปบอกเขาว่าเขาคิดถูกหรือผิดเพราะว่าความคิดของคนมันไม่เหมือนกันแต่ครูแค่จะบอกว่าครูไม่เคยคิดเลยว่าครูเนี่ยเป็นก้อนทุกข์แล้วก็ไม่ใช่เป็นก้อนสุขด้วย ครูคิดว่าเราเกิดมาแล้วครูไม่เชื่อว่าตัวครูเนี่ยเกิดมาใช้กรรม ครูคิดว่าครูเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตค่ะ ใครอาจจะคิดเหมือนครูไม่คิดเหมือนครูไม่เป็นไรบางคนอาจจะเชื่อว่าเกิดมาใช้กรรมก็แล้วแต่แต่สำหรับครูครูคิดว่าครูเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตค่ะ แล้วว่าส่วนว่าไอ้กรรมอะที่ครูจะได้รับมันอยู่ที่ว่าครูอะตอนใช้ชีวิตอะครูทำกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนึกออกไหมถ้าเกิดครูทำกรรมไม่ดีไว้ครูเป็นคน ไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่แบบ ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องไว้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะปรากฏน้ำลดตอก็จะผุดแล้วชีวิตครูก็จะแย่อย่างเงี้ยแล้วครูทำกรรมแบบว่ากรรมไม่ใช่แบบไม่ใช่กรรมแบบงมไม่ใช่ไสยศาสตร์นะหมายถึงกรรมการกระทำที่เราทำไว้สมมติตอนสมัยเรียนเนี่ยครูไม่ตั้งใจเรียนกรรมของครูก็คืออะไรเรียนไม่จบ ถูกป่ะ ครูเป็นคนที่ ไม่ ใส่ใจไม่ขยันทำงานไม่มีความจริงใจทำงานแบบทำลวกๆทำงานแบบพอผ่านๆไปไม่ได้ตั้งใจผลงานครูออกมาไม่ดีครูก็ไม่เจริญก้าวหน้า เนี่ยคือกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมไม่ใช่ชดใช้กรรมนะคือใช้ชีวิตแล้วสร้างกรรม เราสร้างกรรมค่ะสร้างกรรมดีกรรมไม่ดี อย่างเงี้ยเวลาครูทำคลิปออกมาครูทำคลิปออกมาเยอะมากหลายคนบอกว่าครูทำคลิปเยอะเลยนะถ้าไอ้คลิปที่ครูทำทำไมครูไม่เอาไปเก็บตังค์ทำเป็นคอร์สเป็นอะไรเป็นหลักสูตรแล้วแบบเนี้ยไม่ครูก็ทำไปอย่างเงี้ยแหละครูว่างครูก็ทำแล้วครูก็คิดว่า นี่คือครูสร้างบุญเอาไว้สร้างกรรมเอาไว้สร้างกรรมดีเอาไว้ว่าวันดีคืนดีเนี่ย ไม่ใช่วันดีคืนดีมันแน่นอนอยู่แล้ววันหนึ่งครูก็ต้องจากโลกนี้ไปเหมือนกับทุกๆคนที่เรานั่งกันอยู่ทุกคนเนี่ยนะคะไม่มีใครอีกไม่เกิน100ปีทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่ดูคลิปอยู่ตรงนี้จะไม่มีใครเหลือบนโลกนี้มันจะเป็นมนุษย์ชุดใหม่แล้วใช่ป่ะเราอาจจะกลับมาเกิดใหม่อีกรอบนึงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมแต่ว่าครูรู้สึกว่าฉันได้ทำหน้าที่แล้ว คือ ทิ้งสิ่งดีๆเอาไว้เผื่อบางทีคนรุ่นหลังมานั่งดูเพราะปัญหาจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ ปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเรื่องวัยเรื่องครอบครัวปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะ ไม่เขาเรียกนะ มันไม่เหมือนเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วใช่ไหมแต่เรื่องของจิตใจส่วนใหญ่มันก็คือมันจะเดิมๆเพราะนั้นเราจึงยังใช้ตำรา Sigmund Freud ได้อยู่เราจึงเรียนแบบ Adler ได้อยู่ที่แบบว่าจิตวิทยาลูกคนโตจะเป็นอย่างนี้ลูกแต่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยว่าสมัยนี้ พ่อแม่มีลูกน้อยเพราะนั้นไอ้เรื่องที่แบบว่า Wednesday Child ลูกคนกลางลูกคนโตลูกคนเล็กหน่อยอาจจะน้อยลงนั้นปัญหาทางจิตวิทยามันก็จะเปลี่ยนไปตาม รูปแบบการใช้ชีวิตและก็ พฤติกรรมของมนุษย์สมัยใหม่เพราะฉะนั้นบางครั้งในจิตวิทยาสมัยก่อนกับสมัยนี้บางทีมันก็ต้องมาปรับนิดหน่อยแต่ว่าไอ้พื้นฐานก็ยังมีอยู่นะคะพื้นฐานที่ว่ามนุษย์ต้องการความสุขยังมีอยู่นะคะเราต้องการความสุขเราต้องการ ไอ้เรื่องของความกลัวเลยมันยังมีอยู่ทุกอย่างโฟเบียมันมีอยู่ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าการที่เป็นพ่อแม่สมัยเนี้ยมันยากตรงที่นะคะ การที่เราไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยซึ่งโอ้โหมันโดดจริงๆค่ะมันโดดจริงๆอย่างที่ครูเคยบอกไงว่าคนที่เป็นbaby boomers นะคะแล้วก็ silent baby boomers Y อ่ะไม่ใช่ silent baby boomer X Y เนี่ย สมมุติว่าช่องว่างระหว่างแต่ละ generation อยู่ที่15ปีสมมุตินะนี่คือสมมุตินะ15ปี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 ใช่ป่ะแต่ทีนี้ไอ้ตอน silent มา baby boomer มา Gen Z เนี่ยไอ้มา Gen X เนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะ ก็สมมติเกษตรกรรมก่อนหน้านั้นเป็นยุคเกษตรกรรม ยังไม่มีรถไถนาใช้ควายก่อนใช่ป่ะพอมาอีกยุคนึงเฮ้ยมีรถไถนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีเครื่องซักผ้าละมีโน่นมีนี่แล้วใช่ป่ะแต่ว่ายังไม่มีมือถือยังไม่มีโซเชียลขนาดนี้ใช่ป่ะแต่พอมันจุดเปลี่ยนจุดตัดที่ครูเคยบอกไงว่ามันเริ่มตั้งแต่ประมาณ Gen Y จาก X ไปปลายแล้ว Y จนX กับ Y เนี่ยพอ X กับ Y เนี่ย โดยเฉพาะ Y โหมือถือมาโซเชียลเทคโนโลยีมาอะไรมันมาปั๊บมันโตแบบมันกระโดดแบบโหกระโดดเลยกระโดด วาร์ปอ่ะคือนึกออกไหมอยู่ๆเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ทั้งความเจริญทางเทคโนโลยีความรวดเร็วในทุกๆสิ่ง ดังนั้นเราจึงมาดูเรามักจะตัดสินกันที่ปลายทางค่ะปลายทางหมายความว่าเราจะว่าเด็กสมัยนี้มันไม่รู้จักอดทน รู้จักรอคอยก็ทุกมันจะรอทำไมในเมื่อมันไม่ต้องรออะไรมันเร็วไปหมดนะอย่างยุคครูเนี่ยจะถ่ายรูปทีนึงมันเป็นฟิล์มอย่างเนี้ยถ่ายเสร็จปั๊บต้องรออาทิตย์นึงไปล้างรูป เขียนจดหมายหาเพื่อนอีก3วันเพื่อนได้อ่านแต่สมัยเนี้ยพิมพ์กดปุ๊บมันไปละเซ็นละนึกออกไหมคะทุกอย่างมันเร็วหมดเลยแล้วบางทีเราชอบตัดสินว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่รู้จักอดทนไม่รู้จักรอคอยไม่ใช่เด็กค่ะผู้ใหญ่ก็เป็นจ้าเขาเรียกว่าสมาธิสั้นเทียม มันเกิดจากว่าก็เราไม่ต้องรอเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแกปที่พ่อแม่ที่อยู่ช่วง Y พ่อแม่ที่เป็น X เป็น Y แล้วมาเลี้ยง Gen Z มาเลี้ยง Alpha เนี่ย โอ้โห มันต้องทำความเข้าใจโลกสมัยใหม่เยอะมากๆพอเราไม่เข้าใจกันเรายังเอารูปแบบการเลี้ยงลูกของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เลี้ยงเรามาเลี้ยงแบบ Baby Boomers นะมาสอนให้มาเลี้ยง Gen Y แล้ว Gen Y ที่เป็นลูกของ Boomer หรืออาจจะเป็นลูกของประมาณ Boomer เนี่ยแหละ Y เนี่ยก็มาเลี้ยงลูกด้วยรูปแบบเดิม พังหมดค่ะ นะเรากดดันเราอะไรแล้วยิ่งพอเราสภาวะสังคมสมัยใหม่มันมีความเครียดมากขึ้นมันมีการแข่งขันมากขึ้นนะเมื่อก่อนนี้ พ่อแม่ยุคหนึ่งนะคะอันนี้ประมาณสักยุค Baby Boomers นะคะยุคนั้นน่ะ เป็นยุคเกษตรกรรมเป็นยุคทำมาหากินค้าขายถ้าไม่ทำเกษตรกรรมก็จะค้าขายนะคะเขาก็จะทำประกอบอาชีพเพียงเพื่อจะเลี้ยงดูปากท้องคือความต้องการของคนน้อยกว่านี้ไงเข้าใจเปล่าความเครียดความทุกข์มันเป็นไปตามความต้องการความต้องการน้อยมันก็จะมีความสุขได้ง่ายนะความต้องการมากมันก็จะมีความสุขได้ยากพอมาถึงยุค Gen ตั้งแต่ครูลงมาตั้งแต่ X ลงมาเนี่ยคนเริ่มมีการศึกษามากขึ้นคนเริ่มรับปริญญาครูเกิดทันค่ะยุคครูเนี่ยตอนที่ครูเด็กๆนะครูเป็น X เด็กๆแล้วมันจะมี Baby Boomer ก่อนหน้านั้นน่ะ ยุคนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่า ผู้ใหญ่ยุคนั้นตอนนั้นครูยังเด็กนะผู้ใหญ่ยุคนั้นน่ะใครที่จบปริญญานะคะจบปริญญานะ เขาปิดซอยตั้งเต็นท์จัดงานฉลองจ้ะ ปิดซอยจ้ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ได้เน้นใบปริญญาค่ะ เขาเน้นแค่ว่าการศึกษาขั้นต่ำแค่ป.6 เอง ยุคนั้นนะป.6 แล้วก็เวลาคนเขาจะเรียนต่อเขาจะเรียนต่อสายอาชีพเลยเป็นปวชปวสประสบการณ์วิชาชีพเรียนบัญชีเรียนเลขาเรียนการขายไปอย่างนั้นไปเลย ไม่ใช่ว่า ทุกคนมีปริญญา <coughs> ต้องยอมรับว่าสมัยนี้ทุกคนมีปริญญาค่ะแม่รปภแม่บ้านหลายคนจบปริญญาค่ะแสดงเห็นว่า เราไปเน้นที่ กระดาษ มากกว่า skill เพราะตอนนี้ตอนนั้นครูอันนี้ครูไม่ได้พูดเองนะครูวันนั้นครูดูข่าวเขาบอกว่า มันเป็น งานวิจัยระดับประเทศเลยบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยขาดแรงงานทักษะค่ะ ขาดแรงงาน skill ค่ะ หมายความว่าไงหมายความว่าเรามีแรงงานในที่นี้หมายถึงจบมาทุกไม่ใช่แรงงานที่ใช้แรงงานอย่างเดียวหมายถึงคนที่ทำงานอยู่ในระบบอะ เกือบทั้งหมดเป็นแรงงานที่ไม่มีทักษะค่ะ ไม่มีทักษะคือมีแต่ความรู้อะ มีแต่จบมาคณะนู้นเกรดเฉลี่ยวิชานั้นวิชานี้แต่ว่าไม่มีทักษะทักษะคืออะไร คือพวกที่แบบเป็นช่างพวกที่แบบช่างปูนที่แบบช่างเชื่อมช่างที่ต้องใช้ทักษะความสามารถ เรามีแต่ ปริญญา เพราะฉะนั้นคนที่เรียนจบมาแบบนี้ก็จะมีความคิดชุดความคิดแบบนี้ว่าลูกเนี่ยต้องเรียนให้เก่ง จะได้ทำงาน เจ้าคนนายคนคำนี้ครูได้ยินตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะบอกว่าเราเรียนหนังสือสูงๆเพื่อเป็นเจ้าคนนายคนเพื่อจะได้ไม่ต้องไปแบกหามไม่ต้องไปขายของไม่ต้องไป ทำเกษตรกรรมพอคนยุคใหม่แล้วเราจะมองว่าไปตากแดดลำบากเกษตรกรรมลำบากจับจอบจับเสียมลำบากนะคะค้าขายก็ลำบากเราก็เลยต้องแบบเรียนเพื่อจะทำงานออฟฟิศเรียนเพื่อจะและเราเรียนเพื่อจะได้เงินเดือนเยอะๆเราไม่ได้เรียนเพื่อจะเอาทักษะเราเรียนเพื่อจะต้องแข่งกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจบมหาลัยดังๆเห็นไหมคุณภาพชีวิตน่ะมันเป็น วิธีคิดมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะถูกเฆี่ยนตีค่ะ ถูกเฆี่ยนตีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฆี่ยนตีแบบไม้นะแต่หมายถึงว่าเฆี่ยนน่ะให้คุณนึกภาพออกไหมคุณเคยเห็นเขาแข่งม้าไหม ที่มันเหมือนกับว่าพ่อแม่สมัยเนี้ยเหมือนเป็นจ็อกกี้ค่ะ เป็นจ็อกกี้แล้วก็เอาแส้ฟาดท้อง ม้า ฟาดให้มันวิ่งเร็วๆให้มันวิ่งเร็วๆพ่อแม่สมัยเนี้ย ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นแบบนั้นอยู่ ควบคุมแล้วก็ลูกเองก็ต้องลำพังเด็กเขาจะต้องไปอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันสูงๆเนี่ยก็เหนื่อยแย่อยู่แล้วนะยังมาเจอกับความคาดหวัง แล้วพ่อแม่บางคนก็จะซ้ายจัดขวาจัดมันจะมีสองฝั่งนะคะ พวกที่ strict ก็ strict เลยนะคะพวกที่ปล่อยก็ปล่อยเลยเพราะนั้นเราจะเห็นเด็กบางคนที่แบบว่าสำเร็จเทเมาเกก็เกไปเลยเกเรแบบเก่งมาเลยเกเรไม่เอาฐานไม่เอาอะไรเลยนะคะกับเด็กที่แบบว่าเนิร์ดไปเลย ทีนี้สุขภาพจิตมันอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ที่ว่า เวลาเด็กที่ถูกเฆี่ยนตีมากๆถูกสังคมเนี่ย แข่งขันมากๆมันมีประตูเล็กๆใช่เปล่าจะต้องสอบเข้าที่นั่นที่นี่เนี่ย เด็กไม่มีความสุข ส่วนใหญ่ในปัญหาในการเป็นพ่อแม่สมัยเนี้ยไอ้เราก็อยากให้ลูกมีความสุขแต่ถ้าให้เราลูกเรามีความสุขแต่ผลการเรียนลูกไม่ดีล่ะเพราะนั้นเราก็เลยต้องตัดสินใจเลือกและส่วนใหญ่บางคนจะหลงลืมความสุขเราจะมองอนาคตไว้ให้ลูกว่าลูกควรจะมีอนาคตที่ดีและคำว่าอนาคตที่ดีของเราก็คือต้องจบที่ดีๆต้องเรียนคณะดีๆต้องเรียนต้องเป็นแพทย์ต้องเป็นโน่นเป็นนี่โดยที่เราไม่ได้ดูว่าลูกเราเนี่ยเขาอยากเป็นหมอหรือเปล่าหรือบางทีตัวพ่อตัวแม่เองก็ยังเคยอยากสอบแพทย์แต่สอบไม่ติดแต่จะให้ลูกสอบให้ติด โดยที่เราไม่เคยถามเขาว่าจริงๆเขาอยากทำตรงนี้ไหมอยากเป็นตรงนี้ไหมความคาดหวังเหล่านี้มันทำให้เด็กแบกแบกมากๆเด็กสมัยนี้เป็น the แบก คำว่า the แบกเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าอ๋อแบกเราจะคิดว่าแบกคือแบกค่าใช้จ่ายภายในบ้านพ่อเป็น the แบกคนนั้นเป็น the แบกอะไรเงี้ยจริงๆเด็กสมัยนี้เป็น the แบกของพ่อแม่โดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีลูกน้อยโดยเฉพาะลูกคนเดียวเนี่ย แล้วก็พ่อแม่ก็จะพูดทำนองว่าเนี่ยที่ทำอย่างนี้เพราะหนูอยากให้หนูมีอนาคตที่ดีคำว่าอนาคตที่ดีเนี่ยลูกเครียดมาก นะคะเขาก็เลยเป็นปัญหาสุขภาพจิตเด็กสมัยนี้มีปัญหาสุขภาพจิตและเข้าวัดเข้าอะไรเยอะเพราะว่าเขาทุกข์นะคะประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่ไม่เอาฐานเลยก็คือพ่อแม่ที่แบบว่า เลี้ยงลูกให้สบายมากๆสปอยล์ลูกมากๆนะ แล้วก็ บางคนให้เงินลูกใช้ วันละพัน วันละพันให้ไปโรงเรียนนะวันละพันนะ เดือนละ 30,000 แล้วคุณรู้ไหมว่า เด็กมันจบมามันหางานทำมันไม่ทำสักที่ไม่เลือกงานสักที่เลยเพราะว่าเงินเดือนสตาร์ทที่ 15,000 14,000 10,000 อันนี้ครูไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครูไม่ได้อัปเดตตั้งนานแล้วตอนนี้ไม่รู้ยังอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้ไม่รู้นะ เด็กที่ไหนมันจะไปอยากทำงานในเมื่อพ่อแม่ให้เงินใช้อยู่เดือนละ 30,000 ในเงินเดือนสตาร์ทที่ 15,000 ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มีเด็กอยู่2ฝั่ง เด็กที่ขยันเป็นวัวเป็นควายเลยนะ <laughs> ขยันมากๆเลยแล้วก็ไม่มีความสุขก็เครียดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือเด็กที่สบายมากๆแล้วก็ไม่อยากทำงานพอไม่อยากทำงานก็เครียดอีกเพราะว่าพ่อแม่ก็มองว่าอ้าวทำไมไม่เป็นล้มไม่เป็นพาย นะเพราะฉะนั้นการที่เป็นพ่อแม่สมัยนี้ครูบอกได้เลยว่าพ่อแม่สมัยนี้มีปัญหาสุขภาพจิตสูงมากเพราะเขาไม่รู้จะเอายังไงกับลูกดีเขาอยากให้ลูกได้ดิบได้ดีแต่ในขณะหนึ่งเขาก็ห่วงสังคมด้วยว่าเฮ้ยถ้าลูกได้ดิบได้ดีถ้าลูกได้เล่นถ้าลูกมีความสุขแต่เดี๋ยวลูกตามคนนั้นไม่ทันล่ะเพราะว่าเด็กคนนั้นมันไปกวดวิชาไปโน่นนี่เด็กคนนั้นคือลูกจะเด็กสมัยนี้จึงไม่ต่างจากม้าแข่ง พ่อแม่ก็ถือแส้อยู่ในใจพ่อแม่ลึกๆก็อยากให้ลูกมีความสุขแต่กลัวว่าถ้าลูกมีความสุขแล้วลูกจะไม่ทันคนอื่นไม่เคยให้ลูกมาได้นั่งอยู่กับตัวเองอ่านใจตัวเองเข้าใจตัวเองว่าเขาเหมาะกับอะไรเราเอาแต่ว่าวิ่งตามวิ่งตามสังคมเพราะนั้นสมัยนี้เด็กจึงเราจึงเห็นเด็กที่เรียนตามๆกันทำอะไรตามๆกันแล้วก็สอบแข่งกันจนเรียนจบมาแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและจะไปทางไหนนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่พ่อแม่หลายคนก็เลยกดดันลูกตกลงลูกชอบอะไรแล้วลูกก็พูดไม่ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่ลูกชอบอ่ะมันก็ไม่ใช่คณะที่พ่อแม่อยากให้เรียนตกลงลูกก็เลยไม่มีความฝันของตัวเองเพราะว่าเขาใช้ชีวิตตามความฝันของพ่อแม่มาตลอดพอถึงเวลาหนึ่งที่เขาต้องใช้ชีวิตตัวเองเขาใช้ไม่เป็น เป็นโรคซึมเศร้าพ่อแม่ก็เครียดด้วยโอ้เวลาในคลิปหมดอีกแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาครูนะจองเวลานะคะแอดไลน์ 0897456111 จ้ะ